สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพรอบแบ่งกลุ่มกันก่อนเลยครับ <coughs> แคเมรูนนะครับเอาชนะด้านเอธิโอเปียไป สี่ ประตูต่อ หนึ่ง โดยอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับทางด้านของหมู่เกาะแคปเวิร์ดนะครับพ่ายกับทางด้านบูกินาฟาโซไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับอันดับหนึ่งก็ยังเป็นแคเมรูนครับเตะไปแล้ว สอง นัดมี หก แต้ม ตามมาด้วยอันดับที่สองบูกินาฟาโซนะครับสองนัดมี สาม แต้ม อันดับที่สามหมู่เกาะแคปเวิร์ดครับสองนัดมี สาม แต้ม และอันดับที่สี่เป็นเอธิโอเปียครับสองนัดยังไม่มีแต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลโกปาของสเปนนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับพ่ายกับทางด้านแอตเลติกบิลเบาไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเซเรียบีของอิตาลีเบเวนโตครับเอาชนะด้านมอนซาไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกครับนะครับหรือเรียกอย่างว่าคาราบาวครับนะครับลิเวอร์พูลครับเสมอกับทางด้านอาร์เซนอลไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ <coughs> ต้องไปเตะอีกนัดหนึ่งนะครับที่บ้านของอาร์เซนอลนะครับ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลโกปาของอิตาเลียนะครับ นาโปลีครับพ่ายกับทางด้านของฟิออเรนติน่าไป สอง ประตูต่อ ห้า ในช่วงต่อเวลานะครับซึ่งใน เก้าสิบ นาทีนั้นคู่นี้เสมอกันที่ สอง ประตูต่อ สอง นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับตอนนี้คู่ระหว่าง เอ ซี มิลานนะครับก็ยังเสมอนะครับใน เก้าสิบ นาทีอยู่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับกำลังต่อเวลาพิเศษนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะมาอัปเดตนะครับใต้คอมเมนต์นี้นะครับสำหรับคู่ เอ ซี มิลานนะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ